สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้อีกแล้ว ช่วงหน้าฝนหน่อไม้ก็ออกหลาย ต้มไว้ ถ้ากินกับน้ำพริกกะปิ สูตรต้มหน่อไม้ให้อร่อย ใส่ เกลือเล็กน้อย ใส่น้ำตาล ไปนิดนึงเพิ่มความหวานให้กับหน่อไม้ นี่คือสูตรเคล็ดลับต้มหน่อไม้ให้แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายลงไปน้ำ ใส่ผงนัวไปนิดนึง ถ้าผู้ใดมักเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลทราย แล้วแต่ ความมักของเฮา เฮามักหวานเฮาก็ใส่หลาย มักพอดีพอดีเฮาก็อย่าใส่หลายพี่น้อง ใส่ให้พอดีกับหน่อไม้ที่เราต้ม มันก็จะเพิ่มความหวานให้กับหน่อไม้ หน่อไม้นี่มันเป็นประเภท เผ็ดฮ้อนค่ะพี่น้อง ประเภทเผ็ดร้อน ของเรามีเยอะเราก็สับออกเยอะ อันแข็งๆเราก็จะไม่เอา จะเอาตอนอ่อนพี่น้อง เอาแต่อ่อนๆ เนี่ยคอแข็งเขาก็เสียวตะอัน เนี่ยคออ่อนๆพี่น้อง เพิ่นก็สิดองขาย แต่ว่า ดองแล้วก็บ่มีคนกินก็เลยบ่ดอง สูตรดองหน่อไม้เขาก็ แช่ไว้คืนหนึ่ง ล้างก่อนแล้วก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง ที่นี่ก็มาใส่เกลือ แต่อีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิใส่เกลือสินเธาว์เนาะเกลือต้ม แต่ว่าทางนี้ก็สิใส่เกลือ ที่ขายตามท้องตลาดนั่นล่ะ แต่ว่าบางคนดองบ่เป็นก็ดำเด้อ เราต้อง แช่หน่อไม้ไว้ก่อนให้มันอ่อน ทีนี้เราก็ ค่อยมาล้างออกแล้วก็ ใส่เกลือ โอ้ยยุ่งก็หลาย ยุงเยอะจริงๆ แค่นี้พอ อุ้ยยุงเยอะจริงๆ